สวัสดีครับ มาพี่น้องมื้อนี้มานึ่งไก่ครับผมหนึ่งน่องไก่เนาะ ได้น่องมาสองน่องครับ <coughs> มาเฮาสิหมักไว้ท่าหนึ่งมื้อนี้หมักไก่หนึ่งครับจะบังก่อนจักหน่อย ให้มันเข้าเนื้อนะพี่น้อง นี่ บังแบบนี้เลยจวดจวดรวด ครับ บังเข้าไป บังเข้าไป ประมาณนี้ อึบ บังซะก่อนเด้อพี่น้อง แต่เฮาสิ หมักให้มันเข้าเนื้อเนาะเฮาต้องบังจักหน่อยพี่น้องนี่ ครับประมาณนี้แหละครับไป ใส่เครื่องปรุงที่เฮาเตรียมไว้ แล้วแรกก็ สามเกลือ ซะก่อน สูตรบ้านๆเฮานี่ล่ะ พริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตำละเอียดตำพอหยาบๆใส่ลงไปครับ นี่ แล้วก็ตามด้วย ชูรส ลงไป ผงปรุงรสลงไป ใส่น้ำมันหอยจักหน่อยเลยพี่น้องผม น้ำมันหอยครับลงไป อันนี้ก็จะใส่น้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาหยดลงไปจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ซอสปรุงรสจวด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 พอพี่น้องซ้ำนี่ละ ได้การละซ้ำนี่ ปัจจุบันเขาก็สิมาคั่นพี่น้อง คั่นให้มันเข้าเนื้อ คั่นเข้าไป ครับ ขยำขยำเข้าไปให้มันเข้าเนื้อได้พี่น้อง จะได้หอมหอมหมักไว้จักสามสิบนาทีบัด เข้าท่าเลยล่ะนี่ หอมห้วยห้วยพี่น้อง หอมเครื่องของเฮานั่นล่ะ นี่ มีน่องใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ น่องสองน่อง นี่น่องใหญ่ๆไปตลาดมาบ่แพงหรอกครับนี่สองน่องนี่หกสิบบาทพี่น้อง พอดีกินนี่บักใหญ่เลย เอา เป็นอันว่าเสร็จพี่น้องหมักไว้จักสามสิบนาทีครับนี่พอดีเดี๋ยวมานึ่งกัน มาครับบัดนี้เราก็สิมานึ่งไก่กันครับหลังจากที่เราหมักทิ้งไว้แล้วประมาณสามสิบนาทีเลยพี่น้อง ตั้งน้ำ ใส่ซึ่งลงไป นี่ อันนี้ก็คือไก่ที่เฮาหมักไว้พี่น้อง เข้าเนื้อแล้วล่ะคิดว่านะ เอาจับลงไป ชืบ ลงไป ชืบสองน่องใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เอา ไป โอเค ไปรอบัดนี้พี่น้อง ปิดฝา นี่ มาเบิ่งกันครับผม ว้าวสุกแล้วทุกคนนี่ครับผม ไก่นึ่งของเรา